ในทางการแพทย์แผนจีนมองว่าความงามนั้นเกิดจากภายในสู่ภายนอกค่ะ เนื่องจากในทางการแพทย์แผนจีนเนี่ยมองว่ามนุษย์มีเส้นลมปราณเชื่อมถึงกันทั่วทั้งร่างกาย ดังนั้นเมื่ออวัยวะภายในเกิดปัญหาจึงสะท้อนออกมาที่ผิวภายนอกค่ะ ยกตัวอย่างปัญหาผิวที่พบบ่อยนะคะ ก็จะมีเรื่องของสิว ฝ้า แล้วก็ริ้วรอยค่ะ ในทางการแพทย์แผนจีนเนี่ยมองว่าอย่างสิวเนี่ยเกิดจากอวัยวะภายในที่มันเชื่อมต่อกับบริเวณนั้นๆของใบหน้ามีความร้อนสะสมมากเกินไป ยกตัวอย่างเช่น ปอดร้อน กระเพาะอาหารลำไส้ร้อน หรือว่ามีความชื้นสะสมนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีองค์ประกอบจากภายนอกอีก ยกตัวอย่างเช่น การแพ้ฝุ่น การแพ้เครื่องสำอาง ความเครียดที่มันสะสมอยู่ข้างในนั่นนะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการติดเชื้อแบคทีเรีย กรรมพันธุ์ค่ะ หรือบางคนที่รับประทานอาหารที่มีไขมันสะสมมากเกินไป ส่วนเรื่องฝ้าเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับระบบเลือดแล้วก็ระบบฮอร์โมนค่ะ ในทางการแพทย์แผนจีนเนี่ยระบบเลือดจะเกี่ยวข้องกับอวัยวะตับ ซึ่งเป็นอวัยวะที่กักเก็บเลือดค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีสาเหตุอื่นร่วมด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น แสงแดด พันธุกรรม หรือการรับฮอร์โมนมากเกินไปโดยเฉพาะฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ ส่วนในเรื่องของริ้วรอยเนี่ยในทางการแพทย์แผนจีนมองว่าเกี่ยวข้องกับอวัยวะไตพร่อง นอกจากนี้นะคะ การนอนดึกความเครียด การทำงานหนักเนี่ยล้วนส่งผลทำให้อวัยวะภายในทำงานเสียสมดุลค่ะ ส่วนในการรักษาแบบแพทย์แผนจีนนะคะ นอกจากการปรับสมดุลการทำงานของอวัยวะภายใน รวมถึงการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและลมปราณทั่วร่างกายด้วยวิธีการฝังเข็มและยาจีนแล้วเนี่ย เรายังมีการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดลมบนใบหน้าโดยตรง ด้วยวิธีการนวดกดจุดแบบแพทย์แผนจีน การกวาซา หรือว่าการฝังเข็มบนใบหน้าค่ะ ซึ่งหัตถการเหล่านี้เนี่ยก็จะกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลมบนใบหน้าโดยตรง ส่งผลให้ใบหน้ามีความชุ่มชื้น กระจ่างใส แต่งหน้าติดง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีผลช่วยในเรื่องของการยกกระชับรูขุมขน แล้วก็เรื่องริ้วรอยด้วยค่ะ